ไลฟ์สด ได้จะมุมไหนดี
ได้ทั้งนั้น
ไม่ให้เห็นเฮีย
เออไม่เห็นก็ได้
เฮียอยู่ตรงนั้นนะ
อ่าอ่าอยู่ตรงเนี้ย
<laughs> เฮียอยู่ <laughs> เฮียอย่าโผล่ออกมานะ
เออไม่เป็นไร
<laughs>
แป๊บแป๊บไม่มีปัญหา
สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ ตอนนี้นะคะ ดาก็เดินทางมาเช่าพระนะคะ ที่คริสตัลราชพฤกษ์นะคะ ตอนนี้ก็อยู่กับเฮียเขานะคะ เฮียสวัสดีค่ะเฮียชื่ออะไรคะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ ผมชูศักดิ์ครับ
เฮียชูศักดิ์นะคะ เฮียเขาเป็นเจ้าของร้านเพชรนะ
โอ้โหอย่าไปพูดเยอะ
<laughs> อย่ามา สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ วันนี้นะคะ เราจะมาดูพระไปพร้อมๆกันนะคะ ดาก็ดูคร่าวๆและ นี่ นี่นะคะ เฮียเก็บมากี่ปีแล้วคะ
<laughs> โอ้เพิ่งเริ่มหัดเก็บพระมาเดือนเดียว
เฮียเขาเพิ่งหัดเก็บพระมาเดือนเดียวแล้วพระหลวงปู่โต๊ะอันนี้เดือนเดียวหรือว่ายังไงคะ
อันนี้อันนี้เป็นของมรดกมาคือเหมือนว่าพี่เขาให้มรดกมาผมก็เก็บอยู่ในกล่องไว้สามสิบปี
อ๋อ อ่าฮะ
แต่ไม่เคยดู
วันนี้นะคะดาพามาเช่าพระหลวงปู่โต๊ะแบบ เรียลิตี้ <laughs> แบบสดๆเลย
<laughs>
แล้วมีเก็บหลวงพ่ออื่นด้วยนะคะเฮียเฮียเอามาเยอะมากนะคะ นี่หลวงพ่ออื่น แต่หลวงพ่ออื่นเฮียยังไม่ปล่อยใช่ไหมคะ
ยังครับเก็บเอาไว้ก่อน
มีหลวงพ่ออะไรบ้างคะเนี่ย
อ๋อมีทั้งหลวงพ่อคูณหลวงพ่อโอดเอ่อ
พ่อคูณหลวงพ่อโอด
ครับปากน้ำก็มี
ปากน้ำก็มี
เอ่อหลวงพ่อเงินวัดบางคลาน
เดี๋ยวขอดูหน่อยค่ะเฮียนั้นเอาออกมาได้ไหม
แน่ครับ
อันนี้เอาออกไม่ได้หรอคะ
ได้ครับต้องหยิบออกมาเลยครับ
อ่า
อ่าได้เลยครับ
แน่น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 
แน่นเลยใหม่จริง
<laughs> นี่นะคะ เยอะเลย เดี๋ยวดากำลังดูอยู่นะคะ เดี๋ยวเรามาเข้าเรื่องพระหลวงปู่โต๊ะของเรากันดีกว่า
<laughs> เออ
สวัสดีพี่หนุ่ยนะคะ สวัสดีพี่ทัชเศรษฐ์นะคะ สวัสดีพี่ๆทั้ง สี่ร้อย ท่านอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ เดี๋ยวคลิปนี้ดาจะเอาไปลง YouTube ด้วยนะคะ ช่อง Dm หลวงปู่โต๊ะ เพราะทำเป็นคลิปก็ เหมือนเดิม วันนี้เราลองมาไลฟ์สดแล้วก็พูดคุยกับ เอฟ ซี ไปด้วยนะคะ มีอะไรสอบถามเข้ามาได้ เฮียมีหลวงพ่อเกษมด้วยเหรอคะเนี่ย
ใช่หลวงพ่อเกษมเขมโก
อันนี้เป็นทองคำหรือเปล่าคะ
ใช่ครับทองคำ
มีสองชุดแบ่งหนูปะ
ไม่ไม่มีไอ้
นี่ไง
ที่ที่ผมแบ่งหลวงปู่โต๊ะเนี่ย
อ๋ออันนี้ไม่ใช่
<laughs> เพราะผมมีของเบิ้ลเบิ้ลผมก็เลยจะมาให้แบ่งแต่อันไหนที่ไม่เบิ้ลผมไม่บ่อยนะ
สวัสดีคุณอุ้ยนะคะ ทักทายกันได้นะคะ ดาก็ตอนนี้ดาก็กำลังทำรายการเดินฉะเดินสายเช่าพระนะคะ บาย Dm หลวงปู่โต๊ะอยู่ก็ไม่ว่าคุณจะอยู่จังหวัดไหนเนาะ
ครับ
อยู่ที่ไหน
ครับ
ถ้าอยู่ต่างประเทศนี่จะนั่งเครื่องบินไปเลยนะ
<laughs>
<laughs> ก็จะเดินทางไปเช่าให้นะคะ ไม่ว่าจะอยู่ต่างจังหวัดจังหวัดไหนดาจะไปแนะนำสถานที่ท่องเที่ยวด้วย อ่ะอย่างเฮียเห็นเฮียบอกว่าพี่ชายเฮียทำอะไรนะทำ
เออเขาค้าขายเพชรอยู่
ไม่ไม่ที่เฮียบอกมีรีสอร์ทด้วยเหรอคะอยู่ที่อัมพวาเฮียบอกว่าถ้าดาไปนะคะให้ดาไปพักฟรีเลยนะ
อ๋อใช่อยู่ที่อัมพวา confirm confirm
confirm <laughs> สวัสดีพี่โจไววินค่ะน้องดากำลังดูอยู่อ่ะเดี๋ยวละดามาให้ดูไฮไลท์วันนี้เลยที่ดาชอบมากคือจริงๆเฮียมีเยอะนะแต่อย่างพยศเนื้อเงินนะคะ เอฟ ซี พยศเนื้อเงิน
หายากอยู่หายาก
ขายไหมถามก่อนไม่ขายนะคะเห็นไหมไม่ขายอีกแล้วอ่ะ
ไม่ปล่อย <laughs> ต้องต้องมีเปิ้ลถึงจะปล่อยแบ่งให้
อ๋อคือเฮียจะมีเบิ้ลก็คือมี
ตอนนี้มีพัดยศทอง
พยศนวะ
นวะอา
นะคะที่มีเบิ้ลแล้วก็กีบบัวใหญ่นะคะแล้วก
ครับ ครับ จัมโบ้สาสอง
็ จัมโบ้สององค์
ครับ
นะคะแล้วก็ ไม่ขายไม่อยากดูเลยอ่ะ
<laughs>
<laughs> เข้ามาแล้วทักทายกันได้นะคะดาดูพระไปด้วยแล้วก็คุยกับ เอฟ ซี ไปด้วยเนาะ
ครับ
คุยกับเฮียไปด้วยอีกเออวุ่นวาย
ได้ได้ได้ครับ
แต่เฮียส่วนใหญ่เก็บพระคากล่องเดิมๆหมดเลยนะคะก็คือสามสิบปีเลยเหรอเป็นเป็นเป็นมรดกเหรอคะ
ครับ มือมือมือใหม่ ไม่เป็นของมรดกแล้วเราไม่ได้เอามา ไม่ได้แบบเอามากะปล่อยอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
อันนี้วันดีคืนดีเพิ่งมาเปิดดูก็บอกโอ้โหราคามันแรงดี
อ๋อ
ก็อันไหนซ้ำๆก็เลยเอามาปล่อยให้
ได้ค่ะ พี่พี่ เอฟ ซี วันนี้ไม่ทำงานกันเหรอคะ <laughs> สวัสดีพี่พี่ทั้งห้าร้อยยี่สิบท่านด้วยนะคะทักทายกันได้ อ่ะเรามาดูพยศ ใหญ่เนื้อนวะกันดาดาดูจากไกลๆดาก็รู้เลยว่าผิวเดิมมากนะคะนี่ พยศใหญ่นะคะเนื้อนวะจะเป็นโค้ดต่อเต่าตัวเล็ก
ครับ
อ่ะ ก็ให้ความรู้ เอฟ ซี ไปด้วยนะคะและที่สำคัญจะดูจุดแท้ก็คือตรงอ่า
ครับ
จักรแลนะคะจะมีเนื้อเกินนิดนึงนะคะสวัสดีพี่ตุ้ยตุ้ยต้นนะคะอ้วนเลยมุมนี้
<laughs>
<laughs> อันนี้จะเป็นพยศใหญ่นะวะ สวยเลยอะ ชอบอะ
ครับ
อยากซื้อหมดเลยได้ไหม
<laughs>
<laughs>
แบ่งแบ่งเท่าที่อยากจะแบ่งดีกว่า
เนี่ยนะคะจักรแลด้านนี้นะคะเห็นไหมเอ่ยจะมีเนื้อเกินนะคะแท้เลยจะมีเฉพาะในเนื้อนวะนะคะ แท้ค่ะดูง่าย
<laughs> นี่เรียนรู้ไปพร้อมกันเลย
อ่ะเรียนรู้ไปพร้อมกันเลยเห็นไหมมันเป็นเกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆนะคะอ่ะถามว่าถ้าดาไม่บอกคุณจะต้องมีกี่องค์ถึงจะดูรู้ว่ามันมีเนื้อเกินตรงจักรแลและจะมีแค่ในเนื้อนวะเท่านั้นนะคะ
<laughs> ใช่ อ่า
อ่ะแล้วต่อมานะคะจะเป็นกีบบัวใหญ่แบ่งหนูองค์นึงใช่ไหม
ใช่ใช่อันนี้มีสององค์แล้วแบ่งให้องค์
อ่าฮะ
<laughs>
อัมพวาชื่อชื่อรีสอร์ทเลยนะที่ให้หนูไปพักฟรีอ่ะ
เอาอย่างนั้นเลยนะชูชัยบุรี
ชูชัยบุรีเดี๋ยวไปเสาร์นี้เลย
ชัยบุรีครับ ได้เลยครับ
เดี๋ยวไลฟ์เสร็จวันศุกร์วันเสาร์ไปพักฟรี
มาเลยมาเลยมาเลยเดี๋ยวจัดให้อ่า
ที่อัมพวาไม่ไกลอันนี้ที่ดาคัดออกมาก่อนก็คือที่เฮียจะแบ่งให้เนาะแล้วเดี๋ยวเรามาคุยราคากันนะคะ
ครับ ครับครับ ครับผม
อ่ะแล้วเรามาดู องค์นี้ดาชอบมาก ชอบมากแล้วบอกเลยว่า ห่วงแล้วก็จะไม่ขายด้วยถ้าเฮียแบ่งให้
ขอบคุณ
<laughs>
<laughs>
มีกล่องด้วย
ครับ
แต่กล่องมันไม่ใช่ของมันหรอกนะคะเฮียอันนี้จะเป็นกล่องเหมือนเป็นกล่องของจัมโบ้นะคะแล้วก็ใส่กำมะหยี่ด้านใน
ไม่ใช่ไม่ใช่ อ่าอ่า ครับ
นี่เต้นเต้นเต
ได้มาเดิมๆไงก็อย่างเงี้ยแห้ละ
น เป็นข้าวสารดำนะคะแต่ที่พิเศษคืออะไร จ้าเอ๋เป็นสองหน้านะคะอันนี้ต้องอยู่ที่เฮียแล้วล่ะที่ว่าจะเมตตาน้องดาหรือเปล่า
<laughs> ก็มีเบิ้ลก็จะให้เหรอ
อันนี้มีองค์เดียวด้วยแต่หนูขอนะเฮียนะ
เออ เอาอย่างนั้นเหรอเดี๋ยวดูก็เดี๋ยวคุยกันทีละ
โอ้เฮียจ๋า
จ้า
อันนี้
<laughs> อ่อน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 
อ่อนอ่อนนะเฮียบอกอ่อนเลยไหมเรียกเฮียจ๋าปุ๊บอ่อนอันนี้จะเป็นอ่าข้าวสารดำนะคะแบบสองหน้านี้หายากมากมากนะคะเฮียต้องเมตตาดาแล้วล่ะเนอะ เอฟ ซี เนอะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะแล้วก็กดหัวใจ ให้น้องดาหน่อยนะเฮียจะได้เมตตา
<laughs> เอา mini heart ไปด้วย
เนี่ย
<laughs>
เฮียบอกให้ mini heart
เออ
สวัสดีพี่ๆทั้งหกร้อยท่านนะคะอันนี้จะเป็นกระหนกข้างนะคะ อ่ะ อันนี้มีองค์เดียว
องค์เดียวเหมือนกัน
ก็ เมตตาเหมือนเดิมเนาะ
<laughs> หวานเยอะๆเดี๋ยวแฟนทุบเหรอ
<laughs> คือคือเฮียบอกว่าถ้าหวานมากๆเดี๋ยวแฟนเฮียนั่งอยู่ข้างในจะเดินออกมาทุบเฮียนะ
<laughs>
<laughs> ไม่หวานนะนี่แบบว่าธรรมชาติสุดๆเลยนะ
อ่าธรรมชาติครับ เออ
เหมือนในคลิปไหมคะ
เหมือนครับเหมือน
เหมือนนะ
ได้ดูเพิ่งมาได้ดูไม่นานนี้แต่ว่า
อ่าฮะ
คือคือ happy กับวิธีของของคุณดา
อ่าเหมือนเหมือนอ่า happy คือเราเป็นคนยังไงเอ่ยอ่ะให้เฮียเป็นคนพูดด้วย
ตรงคือผมพูดตรงๆเพราะเป็นคนตรงๆใจใจถึงอ่ะ
อ่าฮะ เนี่ยเห็นเห็นเฮียนิดเดียวเห็นเฮียนะ
อ่าถ้าถ้าเป็นผู้ชายก็บอกว่าใจถึงพึ่งได้
ใจถึงพึ่งได้
<laughs>
หนุ่มๆน้องๆที่ไหนนะคะอยากใจถึงมาพึ่งพี่ดาได้นะคะพี่ดาดูแล
เออ เอาได้ <laughs> ขำ
ขำวะ
เออขำไปที่เราขำเอง
พี่ฤทธิชัยสวัสดีค่ะเช่าพระขายค้ากระดานะคะก็ เป็นกันเองนะเพราะดาเป็นคน friendly ไม่มีอะไรนะคะก็ซื้อขายตรงไปตรงมาราคาว่ากันไปตามตามความพอใจของเฮียแล้วก็ของดาด้วยดาก็ต้องเอาไปออกต่อมีกำไรเนอะก็ต้องอยู่ที่ว่าเฮียเขาจะเมตตาให้ดาไปมีกำไรเยอะเปล่าอ่ะ
ครับ อ่า จะได้เปล่าเนาะ
<laughs> แล้วต่อมานะคะจะเป็นจัมโบ้นะคะจัมโบ้ใบลานเนื้อโซนดำนะ
<laughs> อ่า
ก็โซนปกติอะค่ะเฮียถ้าเป็นตังอิ้วเลยก็แสนกว่า
ครับ
มันอยู่ที่อ่าโซนเนื้อเป็นหลักเลยนะคะเพราะว่าจัมโบ้สองเนี่ยจำนวนการสร้างค่อนข้างที่จะเยอะมาก
ครับ
ทำให้มีพระหลายโซนเนื้อนะคะเฮียที่ให้เราได้เล่นหากันเยอะจริงๆอ่าเยอะจริงๆ
อ่า ครับ
ก็เลยทำให้มีตั้งแต่ราคาห้าหมื่นยันถึงแสนกว่าเลยนี่คือใบลานนะ
ครับ ครับ
คือทุกคนมาถึงจะบอกว่าเฮ้ยดา ขอแสนกว่ามันไม่ใช่นะคะดาต้องบอกว่ามันอยู่ที่
อ่า
โซนเนื้อเลยนะคะเป็นหลักนะคะโซนเนื้อเป็นหลักเลยติดตามครับพี่ดาขอบพระคุณพี่เทวรักษ์ค่ะ
ครับ
อ่ามันอยู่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 ที่โซนเนื้อเป็นหลักเลยค่ะเฮีย
อยู่ที่เนื้ออ่า
ใช่ส่วนความหนาส่วนใหญ่จัมโบ้สองพระหนาอยู่แล้ว
ครับ
นะคะ พระหนาอยู่แล้วเฮียก็ใจอ่อนสิ
อ่า <laughs> เดิมเดิมอันนี้เดิมเดิม
แล้วก็จะต้องลดหย่อนไปตามความคมชัดของด้านหลังด้วยการประเมินราคาพระจริงๆแล้วดาบอกเลยจะยากกว่าการดูแท้เกด้วยซ้ำเพราะการดูพระแท้เกเนี่ยเราชำนาญอยู่แล้ว
<laughs> ครับ
แท้เกไม่ได้ยากเท่ากับการตีราคานะคะเฮีย
ครับ
การตีราคานี่ยากจริงๆคือบางคนไปอิงกับราคาที่ดาไลฟ์สดหรือไปอิงกับราคาที่ดาซื้อในบางครั้ง
ครับ สงสัยผมต้องเปิดราคาสูงๆหน่อยแล้ว
เฮ้ยไม่ใช่นะคะเฮียต่อยต่อยต่อย ขอให้เฮียใจอ่อนค่ะ
<laughs>
เอฟ ซี มาแล้วครับสวัสดีพี่ๆทั้งเจ็ดร้อยสิบห้าท่านด้วยนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ
โอ้ขึ้นเร็ว
ใช่ราคาอยู่ที่ความสมบูรณ์ของพระเพราะว่าแต่ละองค์มีความแตกต่างกันทั้งเนื้อทั้งการกดพิมพ์ทั้งความหนานะคะมีผลกับราคาทั้งสิ้นนะคะอ่ะแล้วเดี๋ยวมาดูองค์ต่อไปนะคะอันนี้ที่ดาคั้นมาก่อนก็คือ
ใช่
อยู่ที่เฮียเมตตาแหละ อือหือ
องค์ที่ชอบองค์ที่ชอบ
ขอบพระคุณดาวด้วยนะคะสำหรับเอ่อพี่วิโรจน์เหรอคะ อ่ะต่อไปจะเป็นจัมโบ้สองนะคะเนื้อผงธูปอันนี้ดาต้องบอกว่าจำนวนการสร้างอย่างเมื่อกี้นี้เฮียเขาถามดาว่าสร้างน้อยกว่าเอ่อเกสรเนาะ
ครับ
แต่เกสรนะคะราคาสูงกว่า
อ่า
อ่าเกสรราคาสูงกว่าผงธูปจะราคาถูกกว่าเนื้อเกสร
ครับ
ทางที่ผงธูปสร้างแค่ สองพันเจ็ดร้อย องค์เกสร สามพัน องค์นะคะ
ครับ
ก็ให้ความรู้ เอฟ ซี ไปในตัวเนอะขอบพระคุณดาวจากพี่อนันต์ด้วยนะคะตามติดจริงๆอยากรับสมัครตากล้องสักหนึ่งคน
<laughs> โอ้ยถ่ายอย่างนี้ก็ชัดแจ๋วแล้ว <laughs> ดูอยู่
อ่าเฮียชอบคลิปไหนเป็นพิเศษนะ
เอ่อชอบอะไรหยีจับหยีจับ <laughs> อะไรบริษัทหยีจับอาหยีจับ
อ่าเฮียชอบคลิป เฮียพงษ์กี่จับเหรอเฮียพงษ์กี่จับนะคะ
แกสนุกแกสนุกคุยมีเรื่องเล่ามีเรื่องเล่า
อ๋อแกเป็นคน อ่ามี มีเรื่องเล่ามีผีหลอกก็ว่าไป
อ่าใช่ใช่โอ้แต่แกลังใหญ่จริงเลยใหญ่จริง
หลังใหญ่ก็ ติดตามดาได้นะคะทางช่อง Dm หลวงปู่โต๊ะเนาะอ่าอย่างที่คั้นมามันก็จะมีแค่นี้เนาะที่เป็นหลวงปู่โต๊ะที่เฮียบอกว่าเฮียอยากจะออก
ครับ ครับอยากปล่อย
และองค์นี้เฮียปล่อยไหมคะนี่ฐานสูง ปกโพฐานสูง
ไม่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 ปล่อยครับไม่ปล่อย
ปล่อยไหม ไม่ไม่สงสารกันบ้างเลยเหรอคะ
มันมีองค์เดียวมันมีองค์เดียวโอ้โหที่แบ่งก็หลายองค์แล้วอันนี้เก็บไว้ก่อน เดี๋ยวมีอีกรอบหน้าถ้าเกิดมีของอะไรที่ขุดขุดใน
มีจัมโบ้อีกองค์หนึ่ง
ในกล่องแล้วไว้ค่อยดูอ่า
อ๋อกระเด็น
ครับ
มีจัมโบ้องค์หนึ่งนะคะผมก็ชอบคลิปเฮียผงนั่นไง
อ่า
นั่นไง องค์นี้จะเป็นเนื้อ ใบลานองค์นี้เฮียไม่ปล่อยเหรอคะเนี่ย
ไม่ปล่อยอะองค์นี้คือมันมีประวัติเพราะว่าได้มาจากมือ
ก็เออเป็นจัมโบ้สองเหมือนกัน
ได้มาจากมือของคนที่ญาติกันแล้วก็เขาให้ตอนของขวัญเป็นวันตรุษจีน
อ๋อให้ของขวัญเป็นวันตรุษจีนทำไมไม่มีใครให้ของขวัญดาเป็นพระปิดตาบ้างอะดาอยากได้อะ
<laughs> เนี่ยแกให้มาอย่างเงี้ยแล้วผมก็เลยไม่มันมันมันของทางใจ
อืม อ๋อมีคุณค่าทางใจ
อ่าทางใจใช่มันไม่ใช่เรื่องของราคา
นั่นแหละเฮียบอกว่าของบางอย่างนะคะมีคุณค่าทางจิตใจ
ไม่ใช่เรื่องของราคา
ไม่ใช่เรื่องของราคาอ่ะโอเคค่ะ
ครับ
อันนี้ไม่เถียงนะคะ
<laughs>
เหมือนเดิมนะคะอย่างที่ดาแจ้งนะคะคือถ้าคุณมีพระเยอะมากพระหลวงปู่โต๊ะไม่ว่าจะสิบยี่สิบสามสิบหรือหลักร้อยองค์ดารับเช่าทุกองค์ดาตีราคาให้เป็นองค์องค์นะคะก็คือสบายใจเพราะว่าพระหลวงปู่โต๊ะมีราคาหมดแล้วใครไปตีเหมานี่ก็คือเอาเปรียบ
ครับ
ลูกค้ามากเกินไปนะ
ครับ
เราตีราคาให้คุณเป็นองค์องค์และเฮียก็ happy ดาไปออกต่อมีกำไรอย่างนั้นดีกว่านะคะ
ครับ
อ่ะอย่างตอนนี้ก็เฮียก็น่าจะดาคัดออกมาได้ประมาณหกองค์นอกนั้นก็จะเป็นพระอื่นไม่ขายเลย
ได้เลย ครับ
ขอขอแถมได้ปะ
ไม่ไม่ได้ครับอันนั้นเป็นพระทองอันพวกนี้มีคุณค่าอยู่ต้องเก็บไว้หมดเลย
คือดาต้องพูดอย่างนี้นะคะคือ ลูกค้าบางทีเอามาเยอะจะกลัวว่าอาจจะถูกบีบบังคับให้ขายเหมือนเหมือนเหมือนเซียนยุคเก่าแต่นี้ไม่ต้องกลัวคืออันไหนอยากขายขายอันไหนอันไหนไม่อยากขายเก็บไว้ก่อนได้เลยนะคะ
ครับ
จัมโบ้สองเนื้อผงเกสรประมาณเท่าไหร่อยู่ที่โซนเนื้อเป็นหลักเลยค่ะก็มีตั้งแต่สองแสน สามแสนถึงสี่แสนนะคะก็อยู่ที่โซนเนื้อเลยถ้าเนื้อเกสร
ครับ
ยิ่งเข้มยิ่งได้ราคาค่ะแต่มันก็ต้อง balance ไปกับความสวยและพวกความหนาด้วยมันก็หลายๆอย่าง อ่ะเดี๋ยวเรามาเจาะลึกพระที่เราคัดออกมากัน
ครับ
วิ่งกลับบ้านได้ไหมเนี่ย
<laughs> เก็บก่อนอันนี้อ่า
และเฮียเฮียติดตามช่องช่องนามานานยังคะกว่าจะตัดสินใจขาย
เออผมผมเพิ่งจะมาติดตามไม่นานนะแต่ว่าชอบ ชอบใจคือวิธีการ present แล้วซื้อขายดูดูจริง
อ่าฮะดู
เรื่องเรื่องของเรื่องพูดตรงๆเลยนะว่า
คือจริง เรื่องของเรื่องอ่าพูดเรื่อง
คือก็อยากจะรู้เพราะไม่เคยไม่เคยปล่อยปล่อยพระมาก่อนเลย
อ่า แล้วเป็นไงคะ
นี่คือครั้งแรก
ซื้อจริงไหมคะ
ก็ซื้อจริงครับ
ซื้อจริง
ซื้อจริงใจจริงเมื่อกี้บอกไปแล้วไงว่าใจถึงพึ่งได้
ใจถึงพึ่งได้สโลแกนใหม่อ้อนเยอะๆครับเฮียจะได้เฮียค่ะเดี๋ยวเรามาคุยเรื่องราคากันเลยนะคะเพราะว่า
ครับผม ราคา
เอฟ ซี บอกว่าอ้อนเฮียเยอะๆเดี๋ยวเฮียใจอ่อนแต่พอเฮียใจอ่อนปุ๊บอาจจะโดนเมียเฮียยิงจากด้านหลังปัง
<laughs> อ่า
สวัสดีพี่ๆทั้งเจ็ดร้อยเก้าสิบท่าน
โอ้เจ็ดร้อยกว่า
อ่ะ
ครับ
ถึงช่วงที่ทุกคนรอคอย นั่นก็คือ การดูพระนั่นเอง
ครับ
กลีบบัวใหญ่เหมือนเดิมค่ะอย่างที่ดาบอกแกะออกมานะเฮีย
ได้เลยครับได้เลยครับ
อ่า แกะออกมานะคะด้านข้างเนี่ยจะมีอ่าเขาเรียกว่าอะไรเนื้อเกินนิดนึงเนื้อเกินนิดนึงนะคะแท้เลยไม่ต้องไม่ต้องลงกล้องเลย
ครับ
คืออันนี้มัน
อ๋อดูปุ๊บมีเนื้อเกินคือแท้เลย
ใช่
อ่า
มันอยู่ที่ความชำนาญแล้วคือหนึ่งดูพิมพ์ดูเนื้อคือเราเราเราไอ้นี่อยู่แล้วไง
ครับ ครับ
คือจริงๆแล้ว เอฟ ซี ทุกท่านนะคะส่งพระมาขายดาเนี่ย ดาสามารถดูคร่าวๆจากในรูปได้เลยนะคะว่าแท้ไหม
ครับ
แท้เราค่อยนัดเจอกันนะคะเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาทั้งสองฝ่ายนะคะสวัสดีพี่พัดค่ะสวัสดีพี่ๆทั้งแปดร้อยสิบสี่ท่านคนดูเยอะกว่าหนูไลฟ์ขายพระอีกเนี่ย
<laughs>
<laughs> สงสัยคนเป็น เอฟ ซี เฮียแล้วล่ะ
เอ่อขอบคุณครับ
ดาไม่มีหน้าร้านแล้วนะคะดาอ่าทำออนไลน์เป็นหลักนะคะ
<laughs>
เพราะว่าความน่าเชื่อถือของดาก็คืออยู่ในออนไลน์อย่างเพจ Dm หลวงปู่โต๊ะตอนนี้มีผู้ติดตามแสนกว่าคนแล้วอะ
โอ้ดีจังเลย
ดาไม่ได้โปรโมทนะคะทุกคนที่เข้ามาคือคือคุณภาพแล้วก็คัดมาแล้วคือชอบหลวงปู่โต๊ะจริงๆไม่ใช่ว่าโปรโมทดาไม่ไม่ไม่โปรโมท
ครับ เชื่อเชื่อเชื่อ
เออ
ขนาดผมเปิดโรงแรมทำมาตั้งนานยังไม่มีคนติดตามเยอะอย่างนี้เลย <laughs>
ดารับเช่านะคะส่งรูปมาให้ดาชมคร่าวๆทางไลน์ได้เลยแล้วที่สำคัญบางคนโทรมาแบบ คุณดารุ่นนี้เท่าไหร่ดาไม่ตีราคาให้นอกจากคุณจะส่งรูปพระมา
ครับ
คือข้อที่หนึ่งนะคะดาต้องดูแท้ก่อนแท้ ความสวยถึงจะสามารถตีราคาได้ให้อย่างเมื่อเช้ามีคนโทรมาคุณดาเหรียญกลมๆเหมือนเหรียญหนึ่งบาทเท่าไหร่ว้ายตาย
อย่างนี้ก็ไม่รู้เลยนะ
ไม่รู้รุ่นเลยค่ะเพียงอ่า
อันอันนี้ บอกเรียนเลยนะตอนที่ผมมาเจอคุณดาเนี่ยก็คือถ่ายรูปไป
อ่าฮะ ใช่ค่ะ
ส่งไปตอนส่งไปตอนเที่ยงคืนพอดี
เมื่อคืนเฮียส่งมาตอนเที่ยงคืนแปดร้อยห้าสิบท่านแล้วอะเฮีย
เที่ยงคืน อ่าอ่า
นี่ เอฟ ซีเฮียหรือ
พอ
เอฟ ซี ดาเนี่ย
เออไม่ทราบเหมือนกัน
<laughs> คือต้องพูดอย่างนี้ก็คือเฮียส่งมาตอนเที่ยงคืนดิวกันปุ๊บนึงบอกว่าเอ้ยพรุ่งนี้เจอกันโอเคคือบางท่านดาตอบช้าหน่อยดาต้องขออภัยแต่ถ้าดาสะดวกดาว่างดาดูให้ทันทีอยู่แล้วไม่ตกหล่นนะคะไม่ต้องห่วงเรื่องนั้น
<laughs> อ่า ครับ ครับ
อ่ะ เอาว่าอย่างนี้คุยกันตรงๆ
ครับ
สองด้านเนี่ย
ครับ
ขายหนูไหมอ่ะให้ เอฟ ซี เป็นพยาน
โอ้โห อันนี้บังคับกันเลย
เนี่ยสองหน้าเนี่ยขายหนูไหมให้ เอฟ ซี เป็นพยาน
<laughs> อ่ะ ทำความรู้จักครั้งแรกจะขายให้แต่ต้องราคาโดนใจกันก่อนอ่า
นั่นไง นั่นไง
เออ
ขายใช่อ่ะเดี๋ยวดาให้ราคา
อ่ะ อ่ะเดี๋ยวราคาดูกัน
ตอนนี้ก็จะมีพยศใหญ่ นวะ กนกข้างจัมโบ้สองสององค์นะคะ จัมโบ้สองคู่นี้เฮียเท่าไหร่พูดไปเลย
โอ้โห
เดี๋ยวดาต่ออ่ะเฮียว่าไปเลยให้ เอฟ ซี เป็นพยาน
สักสองแสนห้าได้ไหม
อุ้ย เอฟ ซี จ๋าเฮียขอคู่นี้คู่นี้สองแสนห้าจะไปได้ได้ไงเล่าเฮีย
อ๋อ ผงทูบผงทูบ
อ้าว เอาเป็นว่านะคะดาดาต่อซื้อเฮียแล้วกัน
ได้ได้ได้
อ่าดาต่อซื้อเฮียแล้วกันสองแสนห้ามันมันไม่ได้ไม่ถึงเพราะว่าอย่างที่
ครับ
เอฟ ซี รู้กันอยู่ว่าผงทูบนะคะเรทราคาเขาก็เล่นหากันหนึ่งแสน
ครับ
ต้นต้นบวกลบนิดหน่อยอยู่ที่สภาพอยู่ที่ส่วนใหญ่แล้วนะคะเนื้อผงทูบก็จะมีปีกบ้างลานบ้างเป็นธรรมชาติมันอยู่ตรงนั้นเลยนะคะแต่องค์เนี้ยเฮียเดี๋ยวดาดูก่อนนะว่าเป็น
ครับ
เป็นบล็อกเอ่อร่องน้ำหรือว่าเป็นบล็อกตรง
ครับ
อ่ะอย่างของเฮียองค์นี้ก็เริ่มขึ้นร่องน้ำนิดนึงแล้ว
แปลกนะนี่เก็บอยู่ในกล่องตลอด
แต่ไม่มีร่องน้ำอย่างนี้เขาเรียกว่าผงทูบนะคะไม่ค่ะคือปั๊มแรกๆจะยังไม่เกิดร่องน้ำนะคะพอปั๊มไปเรื่อยๆมีบล็อกเดียวนะคะมีบล็อกเดียวพอปั๊มไปเรื่อยๆเขาจะปั๊มผงทูบก่อน
ครับ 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 ครับ
ผงทูบสร้าง หนึ่งพันเจ็ดร้อย องค์
ครับ
เอ้ย สองพันเจ็ดร้อย องค์แล้วก็ไล่มาเป็นเนื้อเกสร สามพัน องค์
ครับ
ก็จะเริ่มมีร่องน้ำแล้วและใบลานมีทุกองค์
ครับ
อ่ะดาให้ เอฟ ซี ดู ส่วนใบลานมีร่องน้ำด้านหลังทุกองค์เห็นไหมคะด้านล่าง แต่ผงทูบจะมีกับไม่มีถ้าปั๊มแรกๆก็คือไม่มีคือเหมือนบล็อกอารมณ์ประมาณแบบบล็อกยังไม่แตก
อ่า
ก่อนที่เราจะเข้าใจธรรมชาติพระเราต้องเข้าใจวิธีการสร้างก่อนเพราะสมัยก่อนเป็นการปั๊มมือนะคะเป็นงาน
ครับ
handmade ปึ้ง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 อย่างนี้โอเคนะ
ครับครับ
เป็นไง
ได้เรียนรู้ไปด้วยดีครับดีครับ
ได้เรียนรู้ไปด้วยเลยเป็นไงก็คืออ่ะเดี๋ยวดาส่องก่อนดีกว่า
ครับ
พระเฮียนอนกล่องเดิมมาหมดเลยนะคะ happy มากชอบ
ครับ ก็ไม่ไม่เคยแกะมาสามสิบปีนะ
ไม่เคยแกะมาสามสิบปี คู่เนี้ยที่เฮียขอสองแสนห้ามันไม่ได้อยู่แล้วนะคะ
<laughs>
มันไม่ได้อยู่แล้วได้เอาหัวยันนอนยันตะแคงยัน เลยคือคู่เนี้ย
เอาละ เอาละเดี๋ยวผมรอคุณดาใจอ่อนให้ผมบ้าง
คู่เนี้ย คู่นี้ ถ้า ดาขอเฮียซักเราราวสิบเก้า ดาว่าสมเหตุสมผลนะเฮียลองโชว์ความใจดีให้ เอฟ ซี ดูหน่อย
<laughs> โอ้ เอาขนาดนั้นเลยเหรอ
อุ้ยตกกระจายแปดเออเก้าร้อยแปดสิบท่านสวัสดีค่ะจริงๆแล้วดาว่าดาไลฟ์สดเนี่ยนะมันเป็นเขาเรียกว่าอะไรอ่ะมันเรียลลิตี้อ่ะมันคือมัน
โอ้ อ่า ไม่น่าจะขนาดนี้
มันดิบดิบมันสดสดมันไม่มีหน้าม้าไม่มี stand-in
อ่า
ซื้อจริงเกก็จะบอกทุกท่านเลยเฮ้ยดาโดนนะไม่ใช่ เฮียเร็ว เอฟ ซี รออยู่
เออเสียเวลาก็ดูด้วยนะ
เออไม่หรอกหนึ่งพันแล้วค่ะเฮีย
<laughs> เอาขอความใจปั้มลงดูก็แล้วกันอ่ะ
ขอบคุณค่ะ
อ่า จ้าจ้าจ้าอ่ะ
คู่นี้เฮียให้นะคะเรียบร้อยเส้นเก่า
อ่า เสร็จแล้ว
โอเค กี่บัวนี้ก็เหมือนเดิมที่ดาคุยไปเจ็ดพัน
อ่าอ่าอ่าโอเคโอเค
นะ เพราะว่ามันย่อยๆเฮียแบ่งให้หนึ่งองค์
ครับ ครับ
องค์นี้ถ้าเฮียขายหนูหนูสัญญาว่าหนูจะไม่ขายใคร
ต้องเก็บนะต้องเก็บไว้อ่ะ
เพราะว่าดาชอบมากนี่ดาบอกเลยว่าก็ถือ
ดาให้เท่าไหร่เท่านั้นเลยอ่ะผมเงียบไปเลยอ่าจริง
จริงมาก โอ้เฮียบอกให้เท่าไหร่เท่านั้นแล้วเฮียจะเงียบไปเลยนะ
ๆอ่า
นี่บอกเลยว่า เมียเฮียนั่งอยู่ข้างในนะ แต่ดาบอกว่าเฮียเราออกไปคุยกันข้างนอกดีกว่า
<laughs> เออ
อ่ะอ่ะอ่ะ
โอเค
เดี๋ยวดาส่องกันนะคะ
ครับ
เพราะดาดูคร่าวๆแท้หมดแล้วล่ะ หนึ่งพันสี่สิบเก้าท่านแล้วเว้ยขอบพระคุณหัวใจจากพี่นัทด้วยค่ะ อ้าวจะออกไหมเนี่ย
<laughs>
แต่เฮียเก็บพระแท้หมดนะคะดาดูคร่าวๆให้แล้วคือแท้หมดแต่หลวงพ่ออื่นหลวงพ่ออื่นอ่าดาไม่ได้ดูให้เนาะ
ครับขอบคุณมาก ยังไม่รู้ ครับ
เรา
เอาไว้เดี๋ยวว่างๆมาให้มาให้ส่องจะได้มา
เดี๋ยวไปบุกบ้านดีกว่า
อ่าอ่า
ไปบุกบ้าน
ไปบ้านผมต้องไปปาจีนนะ
มีพระบูชาไหมคะ
ต้องไปปาจีน
ต้องไปไปเฮียมีพระบูชาไหมคะ
เออก็มีอยู่แต่ไม่เอาดีกว่า <laughs> เก็บไว้ก่อน
อะไรเนี่ยเสียใจจัง
เยอะอยู่เยอะอยู่เยอะอยู่
ถูกใจมากเลยอ่ะ
ครับ
มันก็จะแห้งๆนะคะเพราะว่าเก็บเก่า แต่จะมีความเอ่อ ปีบ้างนิดหน่อยแล้วเนื้อค่อนข้างที่จะจัดเพราะว่ามันไม่ได้ขาวจั๊วขนาดนั้นแต่เป็นสองด้านพระแท้ไม่มีอะไร อ่าพระแท้ดูยังไงดาจะต้องเรียนอย่างนี้นะคะพระอะไรคะเป็นเอ่อ สองด้านค่ะฐานสิงห์สองฝั่ง
ตัดสิ่งสอง
ก็คือจะมีเม็ดนะคะเฮียเนี่ยเฮีย
ครับ
เนี่ยค่ะมันจะมีเม็ดเม็ดตามฐานเนี่ยเม็ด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 ไข่ปลาเล็กๆก็ทำให้แท้ดูง่ายเนี่ย
ครับ อ๋อต้องเป็นเม็ดเม็ดเล็กเล็กเล็ก
เล็กๆมีทุกองค์นะคะมีทุกองค์แล้วที่สำคัญคือดาจะบอกเลยว่าจุดดูจริงๆเนี่ยอยู่ที่เนื้อเนื้อจะเป็นเหมือนหมังฝรั่งชิคเก็ตอ่ะ
อ่า ครับ อ่าอ่าอ่า
มันจะมีความเป็นฟ้าฟ้าดำๆบนพื้นผิวขาวๆก็คือจะมีมวลสารที่เป็นดำๆฟ้าๆอยู่ตามเนื้อเลยแต่
ครับครับ คือมองไปปุ๊บมันจะสะท้อนมาเลย
คือ ความเข้าใจง่ายก็คือให้ เอฟ ซี คิดมองเป็นว่าเหมือนหมังหมังฝรั่งชิคเก็ตอะค่ะที่มันจะเป็นเม็ดๆแบบนั้นเนื้อมันจะเป็นอย่างนั้นเลยอะ
อ่าอ่าอ่า
แท้ดูง่ายเลยอันนั้นเนื้อนั้น เท่าไหร่ก็ได้เลยเหรอ
ก็ตามนั้นเลยที่บอกอ่า
ถ้างั้นเดี๋ยวไว้คุยกันสองคนแล้วกันนะ
ได้ครับ อาซออยู่ข้างหลังอาซออยู่ข้างหลัง
เฮียโดนอ้อนไปอ้อนมาเฮียเลยงงขายสองหน้าเข้าสารดำ คือดาบอกเลยนะคะดาเป็นคนคุยง่ายไม่ไม่มีไม่มีพิษภัยอะไรหรอกเออก็สนุกสนุกนะ
ครับ ครับครับ ครับ
อ่ะ พยศนวะ พยศนวะนี้ดาขอสี่หมื่นนะ
อืม
ได้ไหมคะเฮียขา
จ้าให้ไปตั้งเยอะแล้วก็ต้องให้แล้วค่ะ
ฮ่า โอเคจบจบจบ
<laughs>
อย่างกระหนกข้างเนี่ยเดี๋ยวเราค่อยคุยราคากันเพราะดาอยากขอไปเอ็กซเรย์ก่อน
จ้ะ อ๋อครับ
โอเคไหมคะเฮีย
อันนี้เพื่อไปเช็คดูอะไรฮะ
ดูตะกรุดไหมคะ
อ๋อ
ถ้าตะกรุดนะคะมาสั้นๆกุดๆเนี่ยสั้นๆกุดๆนี่
อืม
ยัดใหม่
ครับ แต่แต่สบายใจได้เพราะมันอยู่ในกล่องสามสิบปี
อืมอันนี้ดาไปดูเท่ากับว่าตอนนี้ก็คือที่จะจบไปเลยก็จะมีเซตนี้
ครับผม
อ่ะเฮีย เครื่องคิดเลขเลยค่ะ
อ่า
เฮียมีโทรศัพท์ไหมเอ่ย
ไม่เอาเอาของดาดีกว่าผม
ดาไลฟ์สดอยู่
อ่ากดเลยเหรอ
ก็ กดเลยกดเลยจะได้
ต้องต้องเข้าไปข้างในเอาแล้วครับว่าตัวนี้ไว้โทรเข้าตัวออก
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเฮียไปเอา อ๋อไม่มีเครื่องคิดเลขเหรอคะ
อ่านี่ไม่เดี๋ยวไปดูข้างใน
ไป อ่ะอ่ะเฮียอยากให้เขาเห็นหน้านะ <laughs> ก็เดี๋ยวมาโยมารวมย่อรวมนะคะเฮียแพ้ทางคนสวยไม่สวยหรอกค่ะโถก็พูดกันเกินไป มุมนี้ มีปิดตา จัมโบ้รับไหมครับหยอกหยอกเฮียใจอ่อนแล้วครับ โดนอ้อนขนาดนี้เฮียไม่ให้ได้ไงใช่ไหมเฮียใช่ไหมอ่าฮะ
ใช่ ใช่ใช่ใช่
เหมือนเดิมนะคะพบกันนะคะสองทุ่มนะคะวันศุกร์นะคะแบ่งปันพระเครื่องหลวงปู่โต๊ะ by ดี เอ็ม และดาจะมาทำไลฟ์สด เป็น แบบเรียลลิตี้แบบนี้นะคะก็คือพูดคุยกับ เอฟ ซี ให้ความรู้ เอฟ ซี ไปในตัวด้วยเป็นเกร็ดความรู้เล็กน้อยเล็กๆน้อยๆเป็นสไตล์ที่ดาเช่าพระจริงๆคือคุยอย่างนี้จริงๆหนึ่งพันหนึ่งแล้วนะเฮีย
อ่า
ไม่น้อยนะคะนี่ เอฟซีเฮียชูศักดิ์หรือเปล่า
ครับครับ เออไม่รู้ครับ
<laughs>
อาจจะมีก็ได้นะครับ
เดี๋ยวคิดยอดที่เราว่ากันดีกว่านะ
ได้เลยครับ
โอ้ หนูขาดไหนไปองค์นึงปะ
เมื่อกี้ไม่ได้คลิกตัวโน้นเนี่ย
อ๋อนะ เออบวก เอ๊ะ เดี๋ยวกันนะเฮีย อื มันต้องคิดผิดอะไรไปแน่เลยนะ
สองทุ่มนี้ยากเลย
อ๋อถูกแล้วแล้วนะ สวัสดีพี่ๆทั้ง หนึ่งพัน ท่านด้วยนะคะ ก็ลืม take care เอฟ ซี กำลังคำนวณเงินอยู่อย่าเพิ่งนะ สามหมื่น
เรื่องจ่ายเงินเรื่องใหญ่
เรื่องใหญ่เรื่องใหญ่เดี๋ยวผิดเดี๋ยวผิด ผิดผิดถูกถูกเลยนี่ ตอนนี้นะคะ ยอดก็อยู่ที่สองแสนสองแสนหกหมื่นเจ็ดพันส่วนอันนี้เดี๋ยวดาไปเอ็กซเรย์ก่อนนะคะเฮีย
ครับ ครับ
ไม่ผิดเนาะ
โอเคครับไม่ผิดครับ
ไม่ลดแล้วเนาะ
แค่นั้นแหละครับสุดแล้ว
<laughs> ค่ะ
ถ้าอยากไปเที่ยวเดี๋ยวพาไปไปโรงแรมดีกว่าเปิดห้องฟรีดีกว่า ครับผม
เฮียบอกเดี๋ยวพาไปเที่ยวไปโรงแรม
อ่าไม่ไม่โรงแรมที่นู่น ที่อัมพวาอ่า
อ่ะแล้วกันนะคะ อ่ะวันนี้ก็จบเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะ อย่าลืมนะคะ กดไลค์กดแชร์นะคะ แล้วฝาก Subscribe นะคะ ช่อง Dm หลวงปู่โต๊ะนะคะ
ใช่ครับใช่ครับ
ช่องอะไรคะเฮีย ย้ำให้ เอฟ ซี
Dm หลวงปู่โต๊ะ
คน
at ดี เอ็ม ดี เอ็ม กดเข้าไปในไลน์เลย่
นี ในไลน์นะคะ
เอ่อ
at ดี เอ็มดี
ดี เอ็ม
เอ็ม นะคะ ไม่ว่าคุณจะคิดจะซื้อ หรือจะขายพระเครื่องหลวงปู่โต๊ะต้องคิดถึง
น้องดีน้องดาเราเนี่ยแหละ
น้องได้
Dm หลวงปู่โต๊ะ
โอเค วันนี้ก็ขอบพระคุณเฮียมากนะคะที่มาร่วมไลฟ์สด
ครับโชคเช่นกันครับ
Entertain เอฟ ซี ไปด้วยกันวันนี้ก็คนดู หนึ่งพัน กว่าท่านก็ต้องขอขอบพระคุณมากๆนะคะ วันนี้ดาก็เช่าพระเสร็จเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวดาจัดการโอนเงินให้เฮียเขารับเงินสดกลับบ้านไปเลย
ครับ
เปลี่ยนพระหลวงปู่โต๊ะเป็นเงินสดง่ายๆกับดานะคะ วันนี้นะคะ ก็กราบสวัสดีและลากันไปเพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ ขอบคุณเฮียค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับเช่นกันครับ